ติ๊กบิ๊กบราเธอร์เล่าโมเมนต์สุดแฮปปี้ ลูกเกือบไม่ให้อุ้ม เพราะไม่ได้เจอหน้านานหนึ่งเดือน ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ ติ๊กกนิษฐรินทร์ได้เจอกับลูกสาวสุดที่รักน้องวีจิแล้ว หลังจากที่ออกจากบ้านไปกว่าหนึ่งเดือน ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์คลิปขณะเล่นกับลูกสาวสุดแฮปปี้ พร้อมกับแคปชั่นว่าเกือบครึ่งชั่วโมงกว่าจะให้อุ้ม เดินแบบใส่รองเท้าสวยๆ เสื้อผ้าสวยๆ ขวดนมใหม่ๆ กระติกน้ำน่ารักน่ารัก แปรงสีฟันอย่างดี ของแม่นะลูก ไม่เจอหนึ่งเดือน ลูกไม่ให้อุ้ม วีจิ นี่แม่ไงจะใครล่ะ นอกจากนี้เจ้าตัวยังโพสต์ภาพโรงเรียน พร้อมกับแคปชั่นว่า นี่คือโรงเรียนของลูกนะ แม่ขอทำงานเก็บเงินส่งลูกเรียน แม่ไม่เหนื่อย แม่ไม่ลำบาก แม่ไม่ท้อใจ แม่สู้ ไม่เคยกลัวต่ออุปสรรคที่เข้ามา ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรทั้งนั้น อย่าลืมสิ่งที่แม่กระซิบข้างหูนะลูก แม่รักวีจิ แม่อยู่นี่ ไม่ทิ้งลูกไปไหน แม่สัญญา ลูกต้องเป็นเด็กดี แม่ทำภารกิจไม่นาน เพราะมีคนใจดีหลายคน ยื่นมือช่วยให้งานแม่บ้างแล้ว ส่งพลังกำลังใจมาให้แม่ ให้แม่สู้ทำงานชิ้น เริ่มทำชิ้นแรก และงานต่อๆไป เพื่อแม่จะได้มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง มีชีวิตที่มั่นคง จะได้มีเงินเก็บ และแม่จะเลือกโรงเรียนที่ดีที่สุด เหมาะกับลูกนะคะ วีจิ
นะนะนะอันนี้ อ่ะเดิน ไปเลยเร็วเดินไปเลย อะไรอะทำอะไรทำอะไร ไปเข้าไป เข้าไปค่ะไป ทำอะไรอะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ